สนับสนุนรายการโดย พี่ปาจ๊ะเอ๋ ดูดวงแบบกราฟชีวิต ดูสิ่งลี้ลับ รับตั้งศาล ถอนศาล ลงนะเมตตา ซื้อขายที่ดิน สนใจติดต่อจองคิวได้ที่ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สาม หก หก สี่ ห้า หก ห้า ไลน์ ไอ ดี แอท พี เอ อาร์ หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม เฟซบุ๊ก จิตสุภา วงศ์ตรี
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้
ดีค่ะ
คุณเทียสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมเอ่ย
ชัดเจนค่ะ
โอเคครับอ่าผมเนี่ยติดตามคุณเทียจากช่อง TikTok อ่าจนวันนี้เราได้มาคุยกันแล้วอ่ากับพี่ๆน้องๆที่ฟังอยู่ณขณะนี้นะครับ ปกติแล้วคุณเทียเข้ามาเล่นเกี่ยวกับแอปพลิเคชันตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะแล้วก็มาเล่าเรื่องผีตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
<chuckles> เล่าเรื่องผีจริง ๆ เพิ่งเล่าเมื่อประมาณ สาม สัปดาห์ที่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมันก็ไปสะดุดกันพอดีกับการที่ผมเปิดหน้าฟีดเข้าไปแล้วก็ไปเจอคุณเทียเล่า
ใช่ค่ะ เหมือนแบบว่าโชคต้องกันน่ะค่ะ <chuckles>
<laughs> จริงๆแล้วเราเป็นคนเห็นผีไหมฮะหรือว่ามันมีจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้เราได้ไปเจออะไรแบบนี้ครับ
อ่า ต้องเล่าก่อนว่าเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ ก็คือไม่เคยเข้าวัดเลย
เออ
ใช่ แล้วมันมีจุด ๆ หนึ่งที่เราเริ่มหันเข้ามาเชื่อในทางลี้ลับ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองค่ะ
อ๋อได้ได้ได้
อ่า ถ้าถามว่าเห็นไหม ปัจจุบันก็มีเห็นบ้างค่ะ แต่อาจจะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น <chuckles>
อืม เออเออแสดงว่ามันมีจุดเปลี่ยนของของการที่เราเอ่อนับถือศาสนาหนึ่งซึ่งศาสนานี้ก็ต้องพูดกันตรงๆว่าเขาไม่เชื่อเรื่องนี้เลยถูกไหมฮะ
ไม่เชื่อค่ะ ไม่ไหว้ด้วย
เออ ไม่เชื่อไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่มันมีจุดเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันพร้อมกันกับเพื่อนๆฮะชื่อเรื่องว่ากรรมเพชฌฆาตเรื่องนี้เป็นไงเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะทุกท่าน ก็เรื่องที่จะมาเล่าวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเทียเองเลย เมื่อประมาณเกือบ ๆ สอง ปีที่แล้ว ก็ชื่อเรื่องอย่างที่พี่เนตรพูดไปแล้วเนาะ ก็คือกรรมเพชฌฆาตตามอีกนิดหนึ่งก็คือวิญญาณจองล้างจองผลาญค่ะ
อืม
เพราะว่า
โอ้โห
วิญญาณจองล้างจองผลาญไม่เลิกจริงๆ
เออ
อย่างที่เล่าไปแล้ว ก็คือครอบครัวเราเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์เลย แต่พอคุณปู่เสียอะค่ะ ไม่มีใครบังคับให้ไปโบสถ์ เราก็แบบเลิกนับถือศาสนาไปเลยค่ะ วัดสำหรับเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแค่ที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเลย ถึงขั้นนั้นเลยค่ะไม่ไหว้พระด้วย
อืม อืม
ค่ะ ซึ่งก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอด จนเราได้มาเจอกับสิ่งลี้ลับที่เราไม่สามารถอธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์
อืม
เล่าคร่าว ๆ ก็คือตอนนั้นน่ะค่ะ เรากำลังขับรถกลับบ้านเนาะ แล้ววันนั้นเป็นไรไม่รู้อะค่ะ คือรถติดมาก ติดมากผิดปกติ คือเราจอดอยู่บนทางด่วนบูรพาวิถีเนี่ยมาเกือบ ๆ สอง ชั่วโมงเลย เราก็นั่งฟังเพลงไปเรื่อย ๆ นะคะฆ่าเวลา แล้วอยู่ ๆ มันมีเสียงรถหวอดังขึ้นจากด้านหลังเรา เราก็มองกระจกปุ๊บ เราเห็นว่า อา รถพยาบาลเนี่ยขับเข้ามาใกล้เราแล้ว เราก็ตกใจสะดุ้งนิดหนึ่ง แล้วก็ขยับรถหลีกให้ตามปกติเนาะ พอเราหลีกทางให้เสร็จ เราหยุดจอดรถอยู่เนี่ยค่ะ อยู่ ๆ นิ้วมันก็ชา
อืม
ขึ้นมาที่มือ แขน ไล่ขึ้นไปเรื่อย ๆ จากนั้นเราก็ร้องไห้ออกมา
อืม
ร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำตานองเต็มหน้าไปหมดค่ะ ร้องจนเจ็บอก เราก็ตกใจมากค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นไป ไปคนเดียว
อยู่คนเดียวค่ะ กำลังขับรถกลับบ้าน
ขับรถกลับบ้านติด รถติดอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเกิดอุบัติเหตุ
รถติด
อืม
ใช่ แต่เรารู้เลย
เออ
ตอนเนี้ยมันมีอะไรผิดปกติแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันร้องไห้แล้วเราไม่สามารถหยุดร้องได้ด้วย
อืม อือ ๆ
ใช่ แต่โชคดีค่ะเรายังมีสติ ตอนนั้นเราก็เลยแบบคว้าโทรศัพท์เนาะ ถา โทรหาเพื่อนเราตอนนั้น ก็จริง ๆ แอบลุ้นอยู่นะว่ามันจะรับโทรศัพท์เราไหม เพราะเพื่อนเรายุ่งมาก แต่โชคดีค่ะตอนนั้นมันรับเนาะ
อืม
เราก็ร้องไห้ไป เล่าสถานการณ์ไปอะค่ะ บอกว่าเป็นอะไรไม่รู้อะค่ะ อยู่ ๆ ก็ร้องไห้ไม่หยุดเลย ทำไงดีเราจะเป็น panic หรือเปล่า เราต้องขับรถไปโรงพยาบาลไหม เพื่อนก็บอก เพื่อนเงียบไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเพื่อนก็บอกว่า "อะ เดี๋ยวมึงพูดตามกูนะ กูไม่อนุญาตให้อะไรมาแฝงร่างกู"
เฮ้ย
ตอนนั้นเรางง ๆ เลยนะคะ ก ก็พูดตามมันไป เพราะตอนนั้นกำลังช็อกอยู่ <chuckles> ก็พูดไปประมาณ สองสาม รอบค่ะ ก็ค่อย ๆ ดีขึ้นนะคะ ตัวเริ่มหายชา
เฮ้ย
แปลกมาก
เออเออ ๆ
แล้วพอรถมันก็ค่อย ๆ ไหลไปเรื่อย ๆ นะ ขยับมาสักพักหนึ่ง เราก็เห็นเลยว่ามันมีควันดำค่ะ โขมงลอยขึ้นไปเลย มันมาจากตึกข้าง ๆ ทางด่วนฝั่งขาไปชลบุรีค่ะ มารู้ทีหลังว่ามันมีไฟไหม้โรงงานขึ้นแถวนั้น
อืม
อา พอเราขับรถมาถึงคอนโดแล้วเนี่ย เพื่อนก็ยังอยู่ในสายเป็นเพื่อนเรานะคะ มันก็บอกว่า "พร้อมฟังไหม?" ตอนที่เราโทรไปเนี่ย มันกับแม่กำลังทำอาหารเย็นกันอยู่ มันก็เลยเปิด speaker คุยกับเรา แล้วมันก็บอกว่า ตอนเราร้องไห้อยู่เนี่ย แม่กับมันทั้งคู่เลยค่ะ ได้ยินเสียงหัวเราะ
อืม
ดังลั่นเลย
อ๋อ ปลายสาย ปลายสายได้ยินเสียงหัวเราะจากเรา
เราขับรถอยู่คนเดียวค่ะ
เออ ๆ ๆ
ตอนนั้นเราก็ค่อนข้างกลัวนะคะ เพราะไม่เคยประสบเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ก็ปรึกษาว่าจะทำยังไงดี ค่ะ เพื่อนเราคนเนี้ยเป็นสายมู บอกไว้ก่อน
อืม
ช่วงนั้นน่ะค่ะ บ้านธุรกิจเขาค่อนข้างที่จะย่ำแย่โดยไม่มีสาเหตุ เกือบจะฆ่าตัวตายกันทั้งบ้าน
อื้อฮือ
ใช่ แต่ว่าโชคดีเขาไปพบกับพระอาจารย์องค์หนึ่งที่ได้ช่วยครอบครัวเพื่อนเราเอาไว้ ซึ่งตอนนั้นน่ะค่ะสภาพร่างกายและจิตใจทั้งครอบครัวเขาก็ดีขึ้นกันตามลำดับนะคะ
อืม
เพื่อนเราก็เลยบอก "อะ ลองไปวัดดูไหม?" ค่ะ ก็เราก็เลยโอเค อา พอไปถึงวัดปุ๊บ ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเรามากนะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไง หรือว่าต้องคุยกับพระยังไงบ้าง เราก็ไปนั่งพนมมือโง่ ๆ อยู่คนหนึ่ง แล้วก็ฟังคนอื่นเขาคุยเสวนาธรรมกับพระไป ไม่เข้าใจอะไรเลย
อืม
สัก <chuckles> ถ้า พระท่านก็เรียกค่ะ บอกว่า "ไอ้หนูคนนั้นน่ะเข้ามาใกล้ ๆ หน่อยสิ" หนูก็ขยับเข้าไปเนาะ แล้วก็พนมมือ ท่านก็หยิบไม้เท้าท่านขึ้นมา เราก็งงเหมือนกันว่าไม้เท้าไว้ทำอะไร แต่นั่นเป็นภาพสุดท้ายที่หนูเห็นค่ะ คือรู้ตัวอีกที
ฮะ
หนูกำลังนอนหมอบหน้าแนบพื้นอยู่
โอ๊ย
แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุด คือ
โอ๊ย
ภาพตัดมาเป็นสภาพนี้เลย
โอ้โฮ เดี๋ยวนะคุณ
คือหนู
คุณเทีย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ช้า ๆ ได้นะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องเร็ว
เอาจริงนะ
เออ แต่ว่า โอ้ เล่ามาเล่ามาโอเคแล้ว
<unintelligible>
หลังจากนั้นที่ เอ่อ พระอาจารย์ท่านเอาไม้อะไรสักอย่างมาแตะสัมผัสที่ตัวเรา แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องไปเลย
ใช่เป็น ใช่ค่ะ ก็คือ
เออ ๆ
ตัวอีกทีคือหน้าเราแนบอยู่กับพื้น เราหมอบอยู่อะค่ะ เราก็ร้องไห้
อื้อฮือ
ซึ่งตอนนั้นเราแบบ no idea เลยว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่ว่าเราจำได้ว่าท่านได้ยิน คือ คือได้ยินว่าท่านน่ะค่ะไล่อะไรสักอย่าง บอกว่า "เอา ออกไป ๆ อย่ามาแฝงเขา"
อืม
อะไร
อืม
คำว่าแฝงตอนนั้นหนูยังไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร
อืม
ซึ่ง แต่มันน่าแปลกนะคะ พอท่านไล่อะไรสักอย่างนั้นออกไปแล้ว เราก็หยุดร้องไห้ค่ะ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งได้ตามเดิม
ครับ
อา ตอนนั้นท่านก็เลยอธิบายให้ฟังว่า มันมีวิญญาณมาแฝงร่างเรา
อืม
ซึ่งหลังจากที่ท่านไล่ให้ไปแล้ว พวกเราก็คงคิดว่าเรื่องมันคงจะจบลงเท่านี้ ใช่ไหมคะ
อืม
แต่เพื่อความมั่นใจค่ะ เราก็เลยมาอาบน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์ถัดมา
อืม
รอบนี้ขับรถมาเองค่ะกับคุณแม่ วัดอยู่แถวโคราชนะคะก็ขับมาจากกรุงเทพ
ครับ
สี่ ชั่วโมง ตอนนั้นขับไปหลงไป ใจลอยแปลก ๆ ตาลอยแปลกๆ
อืม
กว่าจะถึงวัดก็สายกว่าที่คาดเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
ซึ่งพอเราจะมาอาบน้ำมนต์เนี่ย ท่านก็จะให้เตรียมถังน้ำ ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเทียน เทียนน้ำมนต์ ท่านก็จะจุดเทียนน้ำมนต์เนี่ย แล้วก็พาดธูปเอาไว้ แล้วก็ปล่อยให้น้ำตาเทียนหยดลงไป ทีเนี้ยค่ะ น้ำตาเทียนบนถังน้ำเนี่ยแสดงออกมาเป็นรูปตะขาบ
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่า มันมีความหมายว่าเราโดนของมาด้วย
โอ้โฮ หมายถึงว่ามันเป็นเส้นรูปลักษณ์ใน ใน ในขันนั้นน่ะ เป็นตะขาบเลย
ใช่ค่ะ ออกมาเป็นตะ
โอ้
อืม น้ำตาเทียนเนี่ยค่ะ คือไหลต่อเนื่องกันมาหมดเลยไม่มีแตกแถวเลยค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย แปลก อืม
ค่ะ ซึ่งพอตอนอาบน้ำมนต์เนี่ย เรารู้สึกทรมานมาก อึดอัด หายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนคนจมน้ำเลยค่ะ เหมือนใกล้จะขาดหายใจแล้ว เราก็เลยจำได้คร่าว ๆ ว่าเหมือนทรมานมากจนพยายามเอื้อมมือไปจะจับมือท่านให้หยุดราดน้ำใส่เรา แล้วลูกศิษย์ท่านทุกคนอะค่ะก็รีบเข้าชาร์จมาจับตัวเราเอาไว้เพราะใช่
อืม
สีกาจับพระไม่ได้ แต่ตอนนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามือเราขยับไปเองหรือยังไง
อืม ๆ
ค่ะ อืม สรุปคร่าว ๆ คือเหมือนโดนของด้วย แล้วก็ยังมีผีมาแฝงร่างอีกรอบหนึ่ง
อื้อฮือ ครับ
ค่ะ เรา หลังจากอาบน้ำมนต์แล้วทุกอย่างก็ดีขึ้น ของไม่ดีก็หลุดออกไป วิญญาณที่เผลอเข้ามาแฝงก็ออกจากร่างไป
อืม
อะ เหมือนจะจบลงด้วยดีอีกครั้งหนึ่ง เราก็กราบลานะคะ กับ ขับรถกลับบ้าน ออกจากวัดมาไม่นาน จี พี เอส ค่ะ พาเข้าไปในป่าอ้อย หาทางออกไปถนนใหญ่ไม่เจอ
เฮ้ย
จี พี เอส ขึ้นวนอยู่ทางเดียว ไม่รู้มีใครเคยเจอไหมนะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็งงมากเลยค่ะว่า จี พี เอส หลง พาหลงได้ยังไง
อืม
ค่ะ แต่ว่าเราก็พยายามคลำทางไปเรื่อย ๆ จนสามารถออกมาที่ถนนใหญ่ได้ ซึ่งก็ใช้เวลานานอยู่นะคะ
ครับ
ไม่นานเราเริ่มรู้สึกว่า ตามันเริ่มลอยอีกแล้วค่ะ สติเริ่มหาย เหมือนเวลาเหยียบเบรก อย่างเงี้ยค่ะ การตอบสนองค่อนข้างที่จะช้า
อืม
เราก็จำได้ว่า เพื่อนน่ะค่ะเคยเล่าไว้ว่า ตอนช่วงที่เขาโดนของหนัก ๆ เนี่ย เขาจะชอบเข้าไปกอดคุณแม่ เราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาทำไปทำไม แต่มันนึกขึ้นได้ก็เลยลองดูค่ะ ก็บอกแม่ขอจับมือหน่อย เท่านั้นแหละค่ะ อาการเดิมเลย ก็คือร้องไห้ไม่หยุด
อื้อฮือ
ควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
รอบเนี้ยเราเริ่ม จะเรียกว่าชินไหมคะ เริ่มรู้แล้วว่ามันคืออะไร ก็รีบกดไฟฉุกเฉินน่ะค่ะ เลี้ยวเข้าข้างทางก่อน แล้วค่อย ๆ ไหลรถไปหาที่แวะจอด ซึ่งข้างหน้าเนี่ยมันมีปั๊มร้างอยู่ที่หนึ่ง ก็เข้าไปจอดไว้ก่อน จากนั้นเราก็รีบโทรหาติดต่อเพื่อนเลยค่ะว่า แจ้งวัดให้หน่อยอาการเดิมอีกแล้ว ประคองสติไม่อยู่แล้ว
อืม อืม
คือด้วยความที่เราอะค่ะไม่คิดว่าจะต้องมายุ่งอะไรกับวัดมาก แล้วก็คิดว่ามันน่าจะจบแล้ว เราก็ไม่ได้ขอ คอนแท็กต์ วัด หรือ คอนแท็กต์ ใครไว้เลยอะค่ะ ก็เลยต้องติดต่อผ่านเพื่อน
เออ
ซึ่งเพื่อนก็แจ้งว่า ตอนนี้พระอาจารย์ท่านไม่อยู่วัด ท่านออกไปกิจของสงฆ์พอดีเลย แล้ววัดอะค่ะเพิ่งมาตั้งใหม่ ไม่มีใครเลย จะให้เราเข้าไปคนเดียวก็ไม่ได้ เพื่อนก็พยายามประสานงานให้ค่ะ ก็ระหว่างที่เรารอเพื่อนติดต่อมา เราก็พยายามสวดมนต์ คือเพื่อนเราคนเนี้ยเนี่ยค่ะให้ยันต์ท้าวเวสสุวรรณมา
อืม
ด้านหลังมีเขียนบทสวดเอาไว้เราก็เลยพยายามลองสวดดู
ครับ
อ้าปากสวดได้ประมาณ คำสองคำ ปากมันก็ปิดเองโดยอัตโนมัติค่ะ
โอ๊ย
เราพยายามฝืนอ้าปากเพื่อที่จะสวดให้ได้ ทำยังไงปากมันก็ไม่ไปค่ะ
โอ๊ย
คือจนเพื่อนติดต่อมาอีกทีหนึ่ง เขาก็แจ้งมาว่าให้เราเนี่ยแหละค่ะขับรถนะไปรับลูกศิษย์วัดแถวตลาดด่านขุนทดค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ไม่ไกลจากวัดเท่าไร เขาก็บอกว่าให้ตั้งสติดี ๆ นะ คอยนึกถึงพระพุทธคุณเอาไว้ แล้วค่อย ๆ ขับไปช้าๆ
อืม
ค่ะ พอไปถึงวัดรอบนี้ ท่านก็เริ่มตรวจอาการเราโดยละเอียดแล้ว พอดูแล้วว่าจะไม่ใช่เคสปกติทั่วไป พอมาถึงวัดท่านก็ให้ลูกศิษย์คนเนี้ยค่ะ ที่เราไปรับเนี่ย เพ่งจิตดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ ลูกศิษย์ก็แจ้งค่ะว่า มีวิญญาณ สอง ตนตามเราอยู่
โอ้
วิญญาณ สอง ตนนี้บอกว่า เด็กคนนี้ไปฆ่าเขา เขาจะมาเอาชีวิตเราคืน
โอ๊ย
ตอนนั้นน่ะค่ะ ถึงได้รู้จักคำว่า ขนหัวลุก
ครับ
จริงค่ะ รู้เลยว่ามันคืออะไร แล้วก็หมายความว่า ตอนเนี้ยเรามีเจ้ากรรมนายเวรติดตามเราอยู่
อืม
แล้วจำได้คร่าว ๆ ว่า พระอาจารย์ท่านบอกให้เราเปิดอะไรสักอย่าง ตอนนั้นไม่ค่อยมีสติ แล้วให้สวดตามเท่าที่จะสวดได้นะคะ ซึ่งพอสวดเสร็จท่านก็ให้ลูกศิษย์คนเนี้ยค่ะดูให้อีกทีหนึ่ง ซึ่งเขาก็บอกว่า เราเนี่ยเป็นเพชฌฆาตมาก่อนในอดีต
อืม
แล้วไปฆ่าวิญญาณ สอง ตนนี้มา ทีนี้พอด้วยความที่เราทำกรรมกับเขาไว้ เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา พระท่านก็บอกว่า สิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือการชดใช้กรรมที่เราเคยทำกับเขาเอาไว้ โดยท่านก็ช่วยต่อรองให้นะคะ จากที่เขาพยายามที่จะเอาชีวิตเราอย่างเดียวเลย ท่านก็พยายามช่วยต่อรองให้ว่า อยากได้บุญไหม จะให้เขาทำบุญไปให้
อืม
แรก ๆ เขาปฏิเสธอย่างเดียวเลยนะคะ ขอฆ่าอย่างเดียวเลยค่ะ จะเอาชีวิตอย่างเดียวเลย คุยกันอยู่พักหนึ่งเลยนะคะ เขาก็เลยแจ้งมาว่า อยากได้เป็นพระประธานองค์ใหญ่ แต่เนื่องจากที่วัดอะค่ะ
อืม
ก็มีพระประธานอยู่แล้ว มันก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรต่อวัดมาก
อืม
ท่านก็เลยบอกว่า ลองทำเป็นวัตถุถาวรไหม มาสร้างวัตถุถาวร สร้างวัดไปด้วย
ครับ
ซึ่งเขาถามกลับด้วยนะคะว่า แล้วมันได้บุญมากเท่ากับการสร้างพระหรือเปล่า ท่านก็จึงช่วยเทศน์สอนกับวิญญาณสองตนนั้นไปค่ะ
อืม ๆ
แล้วจากนั้นท่านก็ให้เขาถอยห่างจากเราไป ร้อย เมตร แล้วรอรับบุญ
ครับ
จากนั้นเนี่ยก่อนกลับท่านก็เมตตานะคะ ให้เบี้ยแก้ ข เขาเรียกเบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้ตะกั่ว
ใช่
ซึ่งเขาก็บอกว่า อา เอามาใส่ไว้กันของ แล้วก็ให้เหรียญของพระองค์ท่านมากับเราด้วย
อืม
มารู้ทีหลังนะคะว่า ของที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคา
อืม
แต่เหมือนท่านรู้เลยค่ะว่า ช่วงนั้นน่ะเราประสบปัญหาทางด้านการเงิน ท่านก็เมตตาให้เรามาเลย
ครับ
จากนั้นเราก็ช่วยทำความสะอาดวัดค่ะ ซึ่งระหว่างทำความสะอาดเนี่ย อยู่ ๆ มันก็มีภาพแวบเข้ามาในหัว เป็นภาพชายหญิงคู่หนึ่ง
อืม
เดินตามหลังเราอยู่
อืม
เขาสวมชุดสมัยก่อนค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ผู้หญิงก็จะเป็นคล้าย ๆ ชุดไทยค่ะ ก็จะเป็นสไบพาดมาสีชมพู
ครับ
เราก็เลยไปถามลูกศิษย์อะค่ะว่า "ภาพเนี้ยคืออะไรเหรอคะ ที่มันขึ้นมาในหัวเราเนี่ย?" เขาบอกว่า "อ๋อ นั่นเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราเอง"
อ๋อ
ใช่ พระท่านกรุณาเปิดให้ เพื่อหากที่มีอะไรมาอีก เราจะได้รู้และสามารถระวังตัวเองเอาไว้ได้
อืม
แต่ปกติท่านจะไม่ทำอะไรแบบนี้ให้ใครนะคะ ก็ถือว่าเป็นเคสที่จำเป็นจริง ๆ เพราะท่านจะสอนให้ไม่งมงายโดยไร้สาเหตุ
อืม
จากนั้นเราก็ขับรถกลับกรุงเทพค่ะ ซึ่งระหว่างขับรถกลับกรุงเทพเนี่ย มันมีภาพแวบเข้ามาในหัวอีก เหมือนว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรอีกคนหนึ่งที่มาหาเรา ซึ่งจริง ๆ ตอนนั้นเรายังไม่แน่ใจเลยนะคะว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยค่ะ มันจริงแท้ถูกต้องแค่ไหน
อืม
แต่ขณะที่คิดอยู่เนี่ยค่ะ อยู่ ๆ เพื่อนเราก็โทรมาบอกว่า พระท่านถามว่าถึงหรือยัง
ครับ
เหมือนท่านจะรู้น่ะค่ะว่า มันมีอะไรมาอีก ซึ่งรอบนี้เราค่อนข้างที่จะ ม มีสติขึ้นเยอะแล้ว ด้วยความที่เรา อะ ไม่รู้ว่า อ่า เบี้ยแก้แล้ว เอ่อ องค์พระที่ท่านให้มานี่ได้ผลหรืออย่างไรนะคะ มันเริ่มมีสติแล้วพอขับรถได้แล้ว ก็ขับรถไปเจรจาไปค่ะ รอบนี้ก็คือเขาขอให้เราไปถือศีลแปดเจ็ดวันค่ะ
อืม อืม
ก็คือด้วยความที่ไม่เคยถือศีลมาก่อน
เออ
ตัวค่อนข้างนานน่ะค่ะ อ่า วัดท่านเนี่ยจะมี สอง ที่นะคะ มีที่กาญจนบุรี แล้วก็โคราช
จริงๆจริง
รอบนี้
ๆ บอก บอกวัดก็ได้ คุณ คุณ
ได้เหรอคะ?
บอกได้ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นเรื่องดี
ก็ชื่อวัดนะคะ
อืม
วัดบรมศรีสิงหโพธิยารามค่ะ
อืม
อ่า ก็พระอาจารย์กรนะคะ
อืม
ที่ช่วยชีวิต
อ๋อ โอ้โฮโอ้
ได้
ๆ ๆ ครับ
จริง ๆ เรื่องหนูอะค่ะ คือยาวมาก เพราะว่ามันเจอมา สอง ปี ก็
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสรุปคร่าว
เล่าไปเลย
ๆ
อืม ๆ
ก็คือรอบนี้หนูไปบวชถือศีลแปดที่วัดที่กาญจนบุรีค่ะเป็นช่วงสิ้นปีพอดี
อืม
ไม่เคยถือศีลมาก่อน ก็ไปนอนร้องไห้มาหลายคืนอยู่ค่ะ แล้วหนูไม่รู้เป็นไรนะคะ คือขนาดทำวัตร กวาดวัดเนี่ยค่ะ จากคนที่มีเรี่ยวแรงปกติ อยู่ ๆ เรี่ยวแรงมันก็หายไปไหนหมดเลยค่ะ แค่ไม้กวาดทางมะพร้าวอะค่ะ หนูถือไม่ไหวค่ะ
อืม
ต้องใช้ตัวค่อนข้างพยายามดันน่ะค่ะ แล้วแขนมันเจ็บ มันเจ็บไปหมดเลยค่ะ รวดร้าวไปทั้งตัว จนประมาณเข้าวันที่ สาม หรือวันที่ สี่ เนี่ยค่ะ พระท่านก็บอกให้ไปทำวัตรกลางวันในถ้ำ วัดที่กาญมีถ้ำด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าอยู่บนเขา
ครับ
พอเข้าไปในถ้ำปุ๊บ เราก็ไปสวดมนต์กัน สวดมนต์ได้ไม่นาน อยู่ ๆ ตัวเราก็สั่น สั่นแล้วก็ร้องไห้ แต่ว่ารอบเนี้ยอะค่ะมันแปลก เราไม่ได้รู้สึกถึงพลังงานด้านลบมากขนาดนั้น มันเป็นความร้องไห้ที่แบบคิดถึงมากกว่า
อืม
ก็ เราก็เห็นภาพค่ะ เป็นภาพพญานาค
โอ๊ย
องค์ดำ
ครับ
ใหญ่มาก ซึ่งเกิดมาไม่เคยเชื่อเรื่องพญานาคมาก่อน ไม่เคยเห็น ไม่คิดว่ามีจริง แต่ว่ารูปที่เห็น ณ ตอนนั้นน่ะค่ะ คือท่านไม่ได้เหมือนตา ที่อยู่ตามเสาวัดอะค่ะ เป็นคล้าย ๆ แบบ คล้าย ๆ กึ่งงูกึ่งมังกร
เออ
จะ
เออ
ได้ไหม
ครับ
เหมือนท่านมาหา แล้วเราก็รู้สึกผูกพัน แล้วก็คิดถึง ตอนนั้นเราไม่แน่ เรายังไม่ได้คุยอะไรเก่ง หรือสื่ออะไรเก่งขนาดนั้นน่ะค่ะ แต่หลังจากนั้นพอเราขึ้นมาจากถ้ำอะค่ะ อาการเจ็บปวดที่มีอยู่มันหายไปหมดเลย
อืม
จากที่เราเหมือนหมดแรง หมด ชี เหมือนซังกะตายกับชีวิตมาก
อืม
ก็มีเอเนอร์จี จิตใจดีขึ้น แขนหายเจ็บ หายปวดตัวไปหมด ซึ่งตอนนั้นเราเซอร์ไพรส์มากว่ามันหายได้ยังไง <chuckles>
อื ม ๆ ๆ
ค่ะ แต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงกับเรา
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นที่เราเปิดกรรม เปิดตาสามไป เราสามารถสัมผัสวิญญาณได้มากขึ้น ใช่ไหมคะ แต่มันมีข้อเสียด้วยเช่นกัน คือเราก็สามารถดึงดูดเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็วิญญาณได้ง่ายมากขึ้นเช่นกันค่ะ
อืมๆ
ด้วยความที่จิตเราเนี่ยจะสามารถสื่อกับเขาได้มากขึ้น แล้วช่วงนั้นน่ะค่ะเราเป็นคนจิตอ่อนมาก ด้วยความที่เราน่าจะโดนเจ้ากรรมนายเวรรุมมานาน แต่เราไม่รู้ตัว ยิ่ง คือพอสื่อวิญญาณได้ ผีรุมหนักเลยค่ะ
อืม
หนักขนาดที่ตอนนั้นเราต้องลาออกจากงาน เพราะทำงานไป
โอ้โฮ เออ
จะ แค่แบบว่าสัมภเวสีเดินผ่านน่ะค่ะ คือเข้าร่างเราได้เลย เราต้องไปวัดทุกสัปดาห์ และทุกครั้งที่ไปวัดอะค่ะ เราไม่ทราบด้วยซ้ำว่าพระท่านอยู่หรือเปล่า เราแค่รู้ว่าตอนนั้นเราอาการไม่ดีแล้ว เราต้อง
อืม
เราขอให้ท่านช่วยเราอะค่ะ เราก็ขับไปวัด เราลงจากรถยังเดินไปไม่ถึงกุฏิ แค่อยู่ตรงประตูอะค่ะ
อื้อฮือ
ร่างเราทรุดลงไปกับพื้น
เฮ้ย
หลังจากนั้นเป็นแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ก็คือร่างทรุดไปกับพื้น เราขยับ ต ตัวไม่ได้
ครับ
ยิ่งสื่อได้ เขาก็ยิ่งเหมือนสัมผัสกับเราได้อะ
อื้อฮือ
คือทุกคนต้องพยายามลากเราเข้าไปหาพระท่านให้ ช ท่านช่วยไล่ผีให้
เออ
เป็นแบบนี้ คือจะบอกว่าที่วัดอะค่ะเขาจะมีกล้องวงจรปิดนะคะ คือ จะเห็นภาพตัวเองตอนที่นั่งหัวเราะอยู่บ้าง ซึ่งเราก็แปลกใจมากว่า เราก็ไม่ได้หัวเราะนะ แต่คือเพื่อนเอาวิดีโอคลิปมาให้ดู อย่างเงี้ยค่ะ คือเรานั่งหัวเราะ นั่งตาแข็ง นั่งร้องไห้ คือเหมือนคนบ้าไปเลยอะค่ะช่วงนั้น
อืม อืม อืม
เราต้องทำบุญอุทิศส่วนบุญกุ ส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเรามาโดยตลอด
ครับ
ด้วยความที่เราอาจจะเคยเป็นเพชฌฆาตมาในอดีต แล้ววิญญาณที่เราฆ่าไปเนี่ยน่าจะมีมากอยู่
อืม
ทุกวันนี้เรายังไปวัดอยู่นะคะ ทุกสัปดาห์
อืม
แล้ว เราก็ต้องไปทำความสะอาด รวมถึงเหมือนเราทำขนาดดูดส้วมเลยนะคะ ทั้ง ๆ ที่เรา บ้านเราค่อนข้างมีตังค์นะคะเรามีคนใช้ที่บ้านด้วยนะ
อืม
ต้องบอกงี้
ครับ
ทุกวันนี้เราทำความสะอาดวัด เราดูดส้วม เราล้างห้องน้ำวัดตลอดค่ะ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวร
โอ้โฮ
ค่ะซึ่งจริง ๆ ณ ปัจจุบันตอนนี้เราดีขึ้นมากแล้วนะคะ
ครับ
เรามีสติ การงานเราก็ดีขึ้น ทุกอย่างเปิดหมดเลย หลังจากที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวร
อื้อฮือ
ค่ะก็เดี๋ยวถ้ายังไงขอเล่าประมาณนี้แล้วกันค่ะ
เออ ได้ครับคุณเทีย ผมฟังเนี่ยไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดคลิปนี้กับการฟังนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าคุณเทียเนี่ยต้องบอกว่าเขานับถือศาสนาคริสต์มาก่อนนะครับ แล้วหลังจากที่ไม่มีจุดพลิกผันทำให้เขาเนี่ยไม่ไม่ได้มีความเข้มงวดในการที่ไปโบสถ์ สุดท้ายแล้วสิ่งต่างๆที่ตรงเนี้ยก็มาลุมเรา ทำให้วันหนึ่งต้องไปพบกับ สิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าพระพุทธศาสนา นะครับ แล้วก็ไปนั่งทำอะไรโดยที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร แต่รู้มาก็ต่อเมื่อที่ว่าเราเนี่ยเหมือนมีอะไรมาแฝงอยู่ในร่างตัวเอง สุดท้ายก็ได้ไปแก้ตรงนี้ แล้วก็รู้ที่มาที่ไปว่าเรา เคยเป็นเพชฌฆาตมาก่อน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ แล้วก็ได้ไปเจอพบกับเจ้ากรรมนายเวร โอ้โห สุดท้ายแล้วเราได้ไป อีกวัดวัดหนึ่งแล้วกัน ซึ่งเป็นวัดของพระอาจารย์กรอ่านะครับ ท่านก็มีที่กาญจนบุรีด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ได้ไปเข้าถ้ำแล้วก็ไปพบไปเจออะไรแบบนี้มา ซึ่ง มันเหมือนจิตมันเปิดจน เอ่อ เขาก็พยายามควบคุมเรา แต่สุดท้ายเราไปเข้าในพระพุทธศาสนาก็ทำให้สิ่งตรงนี้คอยมาคุ้มกันเรา แล้วก็เหมือนการเจรจากันเกิดขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห หลังจากนั้นมาก็ จากคนที่เรียกว่ามีมีสตางค์มีคนใช้มีบ้านสวยมีอะไรเงี้ย สุดท้ายต้องไปล้างห้องน้ำที่วัดไปดูดซ่วมเหมือนที่คุณคุณเทียบอก เออ เพื่อลดตัวตนเราลดความเป็นอีโก้ของเรา แล้วก็ไปทำสิ่งนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดคลิปนี้เลยนะ เพราะว่านานๆทีจะมี เอ่อ สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้น มันอาจจะเป็น เอ่อ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกติฮะคุณเทียฮะ ที่เขาอาจจะเจอเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็อุทิศบุญกัน แต่ทีนี้เราไม่เคยทำไง แล้วเราได้ไปถือศีลแปดไปนอนวัดไปเข้าถ้ำเนี่ย
อ๋อ
โอ้ อันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์ อ่า แต่ทุกวันนี้ดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ดีขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ก็คือเราสามารถกันไม่ให้วิญญาณเข้าร่างเราได้แล้ว
แต่เราเห็น
เราก็เห็นบ้างค่ะ
อืม แล้วคนที่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขายังมาหาเราอยู่ไหมฮะ
ทุกวันนี้เราเจรจาเก่งขึ้นค่ะ เราก็คุยกับเขา
โอ้
ค่ะ
ครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมัน มัน เอ่อ มันเหมือนพระท่านบอกนะฮะ พระท่านน่ะ อ่า คุ้มครองได้ใน ในสิ่งระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ต่อให้คุณไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย เขายังต้องตามอยู่ อืมแต่สิ่งที่จะต้องทำก็คือการทำบุญ
ใช่
การสำนึกใน ใน ในบาปนั้น ซึ่งเรามาเกิดอีกภพชาติหนึ่ง เราอาจจะจำไม่ได้แล้วตรงนั้นเราเคยไปทำอะไรมา แต่ถ้าเกิดเราทำไปแล้วนะครับ ก็มีการอโหสิกรรมต่อกันนะฮะ เออ โอ้โห นี่คือเรื่องแรกนะ ที่เป็น เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณเทีย
ใช่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับดวงวิญญาณมาหลายๆเรื่องถูกไหมฮะ
อะฮะ ใช่ค่ะ <chuckles>
โอ้ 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 อ่ะ โอเคฮะ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่คุณเทียบอกนะฮะ เพราะว่าเรื่องราวเนี่ย ถ้าให้เล่าหมดเนี่ยน่าจะยาวถูกไหม
ยาวมากค่ะ
เออ เพราะว่าเหตุการณ์มันระยะของเหตุการณ์เนี่ยมันสองปีเต็ม
ใช่ค่ะ
จากวันที่เราขึ้นทางด่วนวันนั้น จนยาวมาถึงวันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
แม่เรารอดมาได้ก็ ก็ ก็ถือว่าบุญแล้วนะ
เอ่อ จริง ๆ มันมีครั้งหนึ่งที่ประทับใจมากเลยนะคะคือ
เออเออ
ตอนนั้นน่ะค่ะ มันเป็นวันฉลองศาลามั้งคะ แล้วผี ด้วยความที่ผีเขามารุมเอาบุญน่ะค่ะ ตอนนั้นเราเป็นครั้งแรกที่เราโดนผีเข้า แล้วเราพูดออกมาด้วย โดยที่เราไม่ได้เป็นคนพูดอะค่ะ แต่ร่างเราพูดออกมา ตอน วันนั้นหมดสภาพแล้วเรา คือทำบุญเยอะจนแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว ท่านก็เลยเหมือนอาตมาขอบิณฑบาตชีวิตโยมคนนี้ไว้ได้ไหม
อื้อฮือ
ตอนนั้นคือประทับใจที่สุด ทุกวันนี้ยังรู้สึกเป็นหนี้พระคุณของพระท่านอยู่เลยค่ะ <chuckles>
โอ๊ย เหมือนว่าดวงวิญญาณเนี่ยมารุมมาเกาะมา คือมันเป็นช่วงที่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับตัวเอง เพราะว่าเราก็ไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออ พอเรามีบุญขึ้นมาเนี่ย ไอ้สิ่งพวกนี้ก็จะมาเกาะมา อ่า เรียกว่ามารุมเอา แต่พระท่านก็มาขอชีวิตเรา
ใช่ ขอบิณฑบาตชีวิตหนูไว้ค่ะ เออคือพูดกี่รอบก็ประทับใจ
โอ้โฮ
ร้องไห้ <chuckles>
เออโอ้โฮ
ซึ้งค่ะ <chuckles>
เอาละครับนี่คือเรื่องราวของคุณเทียนะครับก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณจากใจนะคุณเทียนะที่นำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังแม้จะมันจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณเทียแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราฟังแล้วรู้สึกแหมทุกวันนี้ก็กลายเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธไหมฮะหรือว่าทำบุญทั่วไปเลย
อ่า ทำบุญเข้าวัดค่ะ
อ่า
ก็ ด้วย ใช่ค่ะ
อ่าอ่าแล้วคุณแม่ว่าไงมั่งผมถามนิดหนึ่ง
คุณแม่ก็ ก็เห็นสภาพเราอะค่ะว่า มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้
แล้วเขาสัมผัสได้เลยว่า เราดีขึ้นจริง ๆ เพราะว่าตอนช่วงที่ผีรุมมาก ๆ อะค่ะ เราจะเป็นคนโมโหร้ายมาก แล้วก็เกรี้ยวกราด
อืม เออเออ
ทุกวันนี้ก็คือเป็นคนใจเย็นมากค่ะ
เออโอ้โหเอาละครับมีคนถามในแชทบอกว่าคุณเทียเป็นลูกครึ่งป่ะฮะ
อ่า จริง ๆ ที่บ้านน่ะค่ะ เขามาจากอังกฤษนะคะ แต่
อ๋อ
ถือว่าเป็นลูกเสี้ยวแล้วกันค่ะ
เออนะฮะก็นะฮะก็ประมาณนี้สำเนียงก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าโอ้โหเล่าเรื่องได้ดีแล้วก็ฉะฉานมากเอาละครับนี่คือเรื่องหนึ่งที่คุณเทียนำมาฝากกันแล้วก็ฝากติดตามคุณเทียด้วยเดี๋ยวในโอกาสวันข้างหน้านะครับอยากจะเชิญคุณเทียมาเล่าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับกับเรื่องราวที่เคยไปประสบพบเจอมาแต่ตอนนี้ใครที่อยากติดตามคุณเทียก็เข้าไปในช่อง TikTok ได้ชื่อช่อง TikTok ว่าอะไรฮะคุณเทียฮะ
อ่า ชื่อ Satsuki นะคะ S A T S U K I ค่ะ underscore Thea นะคะ T H E A ค่ะ
อืมในนั้นจะมีอะไรมั่งฮะในช่อง TikTok
จริง ๆ ก็เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานน่ะค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่พยายามเล่าอยู่ค่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนแบบมาร่วมรู้ไปด้วยกัน ไม่อยากรู้คนเดียว
เออ เออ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 เอาละฮะนี่คือเรื่องแรกที่นำมาฝากกันนะครับกับค่ำคืนนี้ขอบพระคุณคุณเทียมากๆแล้วก็ฝากติดตามช่อง
<chuckles>
TikTok คุณเทียด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่นะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ